สวัสดีนะครับ เช้านี้สดชื่นนะครับ สดชื่น ให้ชมความเขียวขจีนะครับ ความสดชื่นรอบๆบ้านนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนนะครับ เมื่อเช้าก็ตัดกิ่งของต้นมะม่วงนะครับ ไปหลายกิ่งเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็ตกแต่งกิ่งไม้รอบๆบ้านนะครับ ไม่ให้มันรกเกิน ฝั่งนี้ก็ตัดไปสองต้นสามต้น ต้นฝรั่งนี้ก็ อันนี้ฮะ ด้วนเลย ก็ตัดไปหลายหลายต้นนะครับ อันนี้มะยงชิด ปีหน้าคงจะได้รับประทานลูกแล้วครับ มะยงชิดต้นนี้ครับ ส่วนตัวนี้ต้นทองกวาว หรือว่าภาษาท้องถิ่นก็ดอกจานนะครับ ดอกจาน อันนี้ต้นลิ้นจี่นะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ดูนะครับ น้ำยังนองอยู่เลย เมื่อคืนนี้ตกอย่างหนักเลยนะครับ ดูท้องฟ้าไม่มีแดดนะครับ วันๆก็ อยู่กับสวนนะครับ ตกแต่ง กิ่งของต้นไม้นะครับ หลังจากที่ ลูกสาวไปเรียนนะครับ ก็จะมีเวลา ก็ดูแลต้นไม้ ดูนะครับ นี่ก็ต้นลิ้นจี่ ลิ้นจี่ต้นนี้ก็ปีหน้า คงได้ รับประทานผลนะครับ อันนี้ก็เป็น สวนธรรมชาติ ลืมล็อกไว้ ดูนะครับ โรงรถ แสงจ้าเกิน เดี๋ยวนะครับ เปิดประตูบ้านก่อนนะครับ อันนี้ก็ต้น ลิ้นจี่อีกนะครับ ที่นี่ปลูกลิ้นจี่ไว้ น่าจะประมาณ7ต้น ครับมาดูมะนาว มะนาว ดูนะครับ น่าจะ ใกล้สุกแล้วมั้งครับ ลูกค่อนข้างใหญ่ นะครับ ตรงนั้นก็มี เดี๋ยวตอน เย็นๆเดี๋ยวจะมาเก็บมะนาว ดูนะครับ ส่วนอันนี้ต้น มะไฟ มะไฟนี้ก็โตละ มะนาวหลายลูกเลย นะครับน่าจะประมาณ30ลูกได้ ตรงนั้นก็มีต้นขนุน นะครับ อ๋อแล้วก็มีต้น หมากเม่า นะครับ ที่เขาเอาไปทำไวน์นะครับ เดี๋ยวให้ชมต้นหมากเม่า เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นหมากเม่าที่ยังไม่สุกนะครับ ถ้าสุกก็จะเป็นสีแดงสีดำ นะครับ อันนี้คือ หมากเม่านะครับ ส่วนอันนี้ต้นเชอร์รี่ครับเชอร์รี่ป่า ผลน่าจะร่วงหมดแล้วนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เห็นดอกคูณขาวอยู่นะครับ ปกติดอกคูณขาวมันจะต้องหมดแล้วนะ แต่ว่าอันนี้ยังเหลืออยู่หนึ่งช่อ นี่นะครับ มันย้อนแสง โอเคไม่เห็น นี่ครับ ตรงนี้ บรรยากาศจะอึมครึมอึมครึมหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีแดดเลย ตัวนี้จะเป็นดอกปีบ มุมนี้น่าจะตั้งชื่อเป็นเรือนดอกปีบ หรือว่ากาสะลองนะครับ ถ้าภาคเหนือเรียกกาสะลอง ดูนะครับ อันนี้กลีบทอง ยังไม่ออกดอกนะครับ กลีบทอง ที่นี่จะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะครับ ถ้าดูในจอ ตัวอาคารจะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้วันวานนะครับ ไม่ใช่บ้านทรายทอง นี่นะครับ ถ้าสังเกตรอบๆจะเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ